สวัสดีและยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ Roblens Podcast ที่จะมาเล่าเรื่องและแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับกล้อง การถ่ายภาพ และการถ่ายวิดีโอครับ เนื้อหาในวันนี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของกล้อง smartphone และกล้อง action เนี่ยเราควรจะเลือกตัวไหนมาใช้ดีครับ ในการทำงานของ Content Creator หรือคนที่อยากจะลองทำโปรเจกต์ใหม่ๆ ในด้าน Content Video ตอนเริ่มต้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่ได้มองไปที่กล้องใหญ่กันทุกคนครับ เพราะทราบกันดีว่าราคาต้นทุนค่อนข้างสูงเลย อีกทั้งต้องเรียนรู้เยอะก่อนที่จะเริ่มฝึกครับ บางครั้งก็เหนื่อยก่อน ยอมแพ้ก่อนก็มีครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าไม่ได้เลือกกล้อง Mirrorless มาใช้งาน ก็จะเหลือแค่กล้อง smartphone กับกล้อง action ครับ ทั้ง 2 ตัวเลือกนี้ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจไม่น้อย วันนี้จะมาคุยกันครับว่า ถ้าจะเลือกระหว่างกล้องมือถือแล้วก็กล้อง action เนี่ยคำตอบควรจะออกไปทางไหนดีครับ ข้อแรกครับ ถ้าต้องการความเรียบง่ายในการใช้งานกล้อง smartphone จะใช้ได้ง่ายกว่า ถ้าหากเราเป็นคนที่อยากจะได้กล้องใช้ง่ายๆ และฝึกโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยกับการเซตค่าที่วุ่นวาย หรือมาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเยอะเกินไป กล้อง smartphone จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างลงตัวมากๆแล้วครับ เนื่องจากการใช้งานของกล้อง smartphone ถูกออกแบบมาให้พร้อมสำหรับการใช้งานของทุกคนในทุกวัน การถือถ่ายโหมดในการถ่ายต่างๆ รวมไปถึงการทำสี กล้องมือถือในตอนนี้เนี่ยจะมาพร้อมให้กับเราเลยครับทำให้เราไม่ต้องเรียนรู้อะไรมาก แค่รู้ว่าแต่ละฟังก์ชันอยู่ตรงไหนก็พอ ที่เหลือก็กดถ่ายได้เลยครับ ข้อที่2นะครับ ถ้าต้องการความทนทานในสภาพแวดล้อมหนักๆ เช่นฝนตก ดำน้ำ หรือลุยในทุกพื้นที่ กล้อง Action Camera จะเหมาะกว่าครับ ประเด็นของคนที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนมาเป็นกล้องเลยจะอยู่ในข้อนี้ครับ นั่นคือเรื่องของสภาพแวดล้อม ถ้าสิ่งที่เราต้องการจะถ่าย หรือเราต้องไปเผชิญกับสิ่งที่หนักหน่วงหน่อย เช่นอยากได้กล้องท่องเที่ยว มีการลุยฝน หรือลุยน้ำนะครับ บางคนเนี่ยเอาไปดำน้ำเลยก็มี กล้อง Action Camera จะเหมาะกว่าครับ เพราะการออกแบบของเขาจุดขายคือตรงนี้เลยครับ เขาต้องการให้เราได้กล้องที่ลุยได้ในทุกสภาพแวดล้อม และการทำงานที่หนักๆ ดังนั้นคนที่เป็นสายท่องเที่ยว หรือมีการใช้กล้องในทุกที่ ผมว่ากล้อง Action Camera จะลงตัวที่สุดครับ ข้อที่3นะครับ ถ้าความต้องการของเราเนี่ยเป็นกล้องที่ใช้งานเป็นกล้องแยกเลยเนี่ย ควรใช้กล้อง Action Camera มากกว่ามือถือครับ มีหลายคนนะครับอยากจะถ่ายคอนเทนต์และไม่ได้ต้องการใช้กล้อง smartphone ที่ต้องใช้สำหรับชีวิตประจำวันมาทำงานด้วย และอยากได้กล้องแยกไปเลย กล้อง Action Camera จะเหมาะกว่าครับ เพราะกระบวนการคิดและทำงานเกี่ยวกับกล้องตรงๆเลยเนี่ย กล้อง Action Camera จะตรงจุดมากกว่า ยกตัวอย่างเช่นการเก็บข้อมูลแยก กล้อง Action ก็จะเก็บเข้า micro SD card เลย หรือจะเป็นการชาร์จแบตเตอรี่ การทำงานทุกอย่างจะแยกเป็นกล้องต่างหากเลย จะต่างจาก smartphone ที่จะใช้ในชีวิตประจำวันด้วย ดังนั้นการจัดการไฟล์จะวุ่นวายกว่ามากนะครับ ถ้าเราใช้กล้องมือถือและใช้ทำงานด้วย แล้วก็ใช้ในชีวิตด้วยเนี่ย มันจะแบบจัดการได้ยากมากๆครับ ถ้าใครจัดระบบไม่ดี เรียกได้ว่าเหนื่อยเลยครับสำหรับการทำงาน เพราะทุกอย่างจะปนกันไปหมด นี่ก็เป็นประมาณ 3 ประเด็นง่ายๆในการเลือกกล้อง smartphone และ Action Camera ครับ หวังว่าจะช่วยให้คนที่สนใจเนี่ยสามารถได้รายละเอียดในการพิจารณาเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Roblens Podcast แล้วเจอกันใหม่กับตอนหน้า สวัสดีครับ